ข่าวด่วนครับทุกคน จงบอกเหตุผลทำไมต้องปล่อยโฮร้องไห้เมื่อดูโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ้มเนี่ยตั้งข้อสังเกตครับว่าทำไมนะครับเวลา FC แฟนคลับ ไปดูอุ๋งอิ๋งโชว์ด้านหน้าเวทีเนี่ยต้องร้องไห้แล้วก็ปล่อยโฮ เห็นบ่อยมากๆนะครับ และล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นทางช่องพี่ดีเจสาวน้ำยืนนะครับได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอ คุณพี่ท่านหนึ่งครับโอ้โหร้องไห้หนักมาก เมื่อดูโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องบอกว่าใครที่ชมครั้งแรกเนี่ย ปล่อยโฮแน่นอนร้องไห้แน่นอนนะครับ คุณพี่ท่านนี้ก็คือ ร้องไห้หนักมาก และเชื่อว่าคนที่กลั้นอยู่ก็กลั้นอยู่ ส่วนคนที่กลั้นไม่อยู่จริงๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยโฮออกมาร้องไห้แบบนี้เลยครับ จนเพื่อนๆเนี่ยได้ไปซับน้ำตากันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เล่าจากความรู้สึกของตัวเองนะครับ ว่าทำไมหรอทำไมแฟนคลับ FC ที่ดูโชว์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องร้องไห้ อันนี้จากความรู้สึกอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับที่ติดตามน้องมาตั้งแต่แรก เราดูโชว์น้องเนาะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาก็จะเปิด VTR ก่อนที่จะมีโชว์หอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ความรู้สึกของพี่อุ้มอิ่มเองนั่นแหละครับ ก็คือ เราไม่ถึงขั้นร้องไห้แต่เราน้ำตาซึม <laughs> เราไม่ถึงขั้นร้องไห้นะ แต่เราน้ำตาซึม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าทึ่งกับเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆ ทึ่งในความมหัศจรรย์ของน้อง ทึ่งในบารมีของน้องมากกว่านะครับ ที่เราน้ำตาซึมเนี่ย สตอรี่ของน้องคือส่วนหนึ่งก็คือเรารู้แหละว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยลำบากมาตั้งแต่เด็กนะครับ ร้องเพลงตามตลาดนัด ช่วยพ่อกับแม่หาค่าเทอมเล่าเรียนนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะมาช่วยพ่อแม่หารายได้เข้าบ้านนะครับ ทิ้งการเรียน แล้วก็มาเรียนรู้หลังฮ้าน หลังเวทีหมอลำแทนนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่มิมข่าวกระแสน้ำตาซึม และบารมีของน้องเนี่ยแผ่ไพศาลมากเหลือเกินนะครับ จนกระทั่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสมีความรู้สึกว่า อุ้มอิ่มก็ได้รับบารมีเหล่านั้นจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับ ส่วนท่านอื่นเนี่ยร้องไห้เพราะอะไรอันนี้ เพราะอะไรคอมเมนต์มาหน่อย ทุกคนร้องไห้ เวลาดูโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเพราะอะไรอุ้มอิ่มก็อยากฟังเหมือนกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์ส่วนตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสคือพูดไปแล้วว่าเหมือนเราได้รับบารมีจากน้องนะครับ อย่างไปสถานที่ต่างๆ อุ้มอิ่มหลายคนเข้ามาเม้นถามอุ้มอิ่มนะครับว่าอุ้มอิ่มเนี่ยอ่านข่าวอะไรมาก่อนแต่ปกติแล้วอุ้มอิ่มจะเป็นอ่านข่าวศิลปินดาราทั่วไปนะครับ อย่างดาราเบอร์ใหญ่ ๆ ของประเทศไทยอุ้มอิ่มก็จะอ่านลงแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งเป็นการสร้างตัวตนของเรามาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ยังที่ไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วตอนนี้คลิปที่อุ้มอิ่มเนี่ยอ่านข่าวน้องตอนนั้นคลิปแรกเลยคือทะลุ 1 ล้านวิวไปแล้ว1,300,000 วิวด้วยซ้ำคนกดไลค์เยอะมากๆ เป็นคลิปที่อุ้มเนี่ยออกมาปกป้องน้อง แล้วก็ พอเราได้รับบารมีจากน้องนั่นก็คือบารมีจาก FC แฟนคลับของน้องที่มาติดตามเราไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันไหนนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่า เราตื้นตันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือทำไมมหัศจรรย์ขนาดนี้ต้องบอกว่าคือในช่วงชีวิตที่ไม่มีของกระแสอาจจะอยู่ในจุดที่ดิ่งก็ได้จุดที่ดิ่งของการทำโซเชียลนะครับต้องบอกว่าในช่วงโควิดเนี่ยอุ้มอิ้มก็รับงานรีวิวปกติทั่วไปแต่ก็คือไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบมีงานเยอะมากมายเราก็รับบ้างก็คือพออยู่ได้ในแต่ละเดือนนะครับแต่พอมีน้องอิงเข้ามาในวงการเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องในวันนั้นอุ้มอิ้มเกือบจะไม่ได้ไปแล้วนะเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟังก่อนว่าอุ้มอิ้มเนี่ย เกือบจะไม่ได้ไปสัมภาษณ์น้องแล้ววันนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปหรือไม่ควรไป รู้ไหมว่าทำไมอุ้มอิ้มถึงคิดแบบนั้นมีคอมเมนต์เยอะมากๆที่มาบูลลี่อุ้มอิ้มนะครับมีมาบูลลี่ว่าเราเนี่ย ทำไมต้องไปสัมภาษณ์ทำไมต้อง เหมือนกับว่าไปให้ค่ากับวงการหมอลำด้วย อุ้มอิ้มจะเสียภาพลักษณ์หรือเปล่าเพราะว่าตัวเองเนี่ยอ่าน ศิลปินดารามาก่อน อุ้มอิ้มโดนตัวนี้นะครับที่อุ้มอิ้มตอนแรกกะจะไม่ได้ไปแล้วเนี่ยคือเราชั่งใจว่าเราจะไปหรือไม่ได้ไปแต่ว่าก่อนที่จะไปวันนั้นอุ้มอิ้มได้มีโอกาสไลฟ์สดกับ FC แฟนคลับถ้าวันนั้นใครจำได้อุ้มอิ้มไลฟ์สดแล้วก็เอาตุ๊กตาแล้วก็เอาของไปให้น้อง โดนบูลลี่ครับโดนบูลลี่ว่าทำไมต้องไปทำไมต้องให้ค่าวงการหมอลำ แล้ววันนั้นอุ้มอิ้มก็ตัดสินใจไปโดยไม่คิดอะไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ FC แฟนคลับของอุ๋งอิงนี่แหละที่มาบอกว่าพี่อิ้มต้องไปนะต้องไปหาน้องนะไปหาน้องไปสัมภาษณ์น้อง คือทุกคนติดตามไลฟ์สดอุ้มอิ้ม คืออุ้มอิ้มไลฟ์อยู่แล้วทุกคนคือแบบ ต้องไปนะต้องไปนะต้องไปนะ เราก็เลยได้ไปวันนั้น นะครับเราก็เลยได้ไปวันนั้นแล้วก็พอไปปุ๊บ ลงคลิปวิดีโอทางแฟนเพจคลิปนั้นก็คือทะลุล้าน แล้วก็คนเข้ามาชื่นชมอุ้มอิ้มเยอะมากๆ เยอะมากๆจริงๆต้องบอกว่า มหาศาลอะใช้คำว่ามหาศาลได้เลยจนอุ้มอิ้มตกใจแล้วก็ คนที่มาคอมเมนต์บูลลี่ตอนตรงนั้นก็คือหายไปเลย หายไปเลยแล้วก็เราเวลาเราอ่านข่าวดาราเขาก็มาคอมเมนต์ปกตินะครับคือ FC ต้องแยกกันคนละส่วน FC ดารากับ FC หมอลำเนี่ยจะคนละส่วนกันเนาะ แต่อุ้มก็รู้แหละไม่รู้แหละคนที่ติดตามอุ้มอิ่ม 40,000 คนในวันนั้นก่อนที่จะมารู้จักอุ๋งอิงเขาอาจจะมาติดตามเพราะอุ้มอิ่มก็ได้ที่อุ้มอิ่มไปสัมภาษณ์น้องเขาอาจจะรักน้องเพราะอุ้มอิ่มไปสัมภาษณ์น้องก็ได้นะครับนะอันนี้เราก็ไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ก็ต้องบอกได้ว่า นั่นแหละคือเหตุผลที่อุ้มอิ่ม ตื้นตันที่มีอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาอยู่ในวงการหมอลำนะครับตื้นตันใจแล้วก็เวลาดูโชว์น้องทีไรคือเรารู้ความรู้สึกเหล่านั้นเลยว่าทำไมทุกคนถึงร้องไห้ นะครับทำไมทุกคนถึงร้องไห้หนักมากเวลาเจออุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีนะครับ นะเราก็เลยรับรู้ถึงตรงนั้น นะครับนะก็ ไม่รู้สิอ่ะวันนี้อุ้มอิ้มก็คืออยากจะอ่านคอมเมนต์ทุกคนเหมือนกันมีความรู้สึกยังไงกับน้องบ้างนะครับเมื่อวานนี้มีพี่คนนึงมาคอมเมนต์นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์เป็นคนที่ให้ตุ๊กตาน้องคนแรกๆเลยที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไม่ได้ออกหอบฝันเลยหรือเปล่า มาคอมเมนต์ในคลิปของอุ้มอิ้มอุ้มอิ้มก็เลยว่าจะเดี๋ยวจะโทรไปสัมภาษณ์อยู่ว่าทำไม ถึงหลงไหลทำไมถึงต้องรักทำไมถึงต้องไปซื้อตุ๊กตาให้น้อง สองห้างเลยนะครับพี่เขาเนี่ยไปเดินสองห้าง แล้วก็รักอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนลูกสาวของตัวเองนะครับ อุ้มอิ้มก็เพิ่งทราบพี่เขาก็เป็นแฟนคลับในช่องอุ้มอิ้มเหมือนกันเดี๋ยวจะโทรสัมภาษณ์เนาะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยในคลิปต่อๆไปอาจจะแบบมีโอกาส ได้สัมภาษณ์พี่เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็มารอติดตามกัน ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยอยากฟังอยากรู้อยากรับรู้ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ให้เกียรติทุกคอมเมนต์นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงแล้วก็มาแสดงทัศนคติยังไงเนี่ย อุ้มอิ้ม ก็ อ่านทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีคอมเมนต์ที่มาต่อว่าเราหรืออะไรยังไงอุ้มอิ้มอ่านแล้วก็มาปรับปรุงว่าเอ๊ะมันใช่เหมือนที่พี่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเนี่ยพูดหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนั้นเลยสำหรับชีวิตอุ้มอิ้มสำหรับนิสัยอุ้มอิ้มก็จะเป็นแบบนั้นเป็นคนคิดมากเวลาได้อ่านคอมเมนต์นะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับ